สวัสดีครับวันนี้ก็พอผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาจับปลานะครับแหล่งเดิมเราครับแหล่งนี้มันช่วย อันนี้ก็จะมาจับปลาให้ลูกค้านะครับเขาสั่งอยู่ไล่ตัวเหมือนกันครับ อันนี้ก็ วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกนะครับน่าจะได้จับหลบบอจนไปถึงสุดนู่นครับ เดี๋ยวเราลงมาแต่ฐานีก่อนนะครับเพราะฐานีเราไม่เคยลงเลย เอ้ย ทีแรกนะครับดักไปก่อนครับตรงนี้ได้แล้วนะครับตัวนึง เห็นไหมครับ นี่ ได้แล้วนะครับทีแรกสีเขียวนะครับ มาชมกันครับนี่ตะแกรมแทนหรือว่าเกล็ดเคลือบได้เราเอานะครับแต่ถ้าว่าธรรมดาเราไม่เอา พันนี้ก็คล้ายทุกๆนะครับโอ้ย ยุงครบ <laughs> นี่กับตัวเล็ก ปล่อยครับแมว นี่เราจะเดินลายไปเรื่อยๆครับ ตามข้างยาอะไรนี่ปล่อยไม่ได้เลย ต้องจับนะครับ นี่เป็นเมียนะครับเมียสีเขียว ไม่เอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมียสีเขียวแล้ว อันนี้ก็จับลายเรื่อยๆเลยตาข้าง อันนี้ก็ไม่มี นี่ก็ยังไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่โลกปลาไหลนะครับ แถวนี้น่าได้สักตัวครับเดี๋ยว สีหนักนี่ผมปล่อยไปเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่เจอเลยครับมันน่าจะอยู่ไม่ได้นะน่าจะทุกสัตว์อื่นลาไม่เม็ดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นปลาเมีย ตาหน้านี้เลยวอด ขาวๆอยู่นู่นครับ ก็ไม่ได้เลยครับเดือเชื่อ นี่ครับลูกเปล่าที่เราชอบครับไม่น่าพลาดครับคิดว่า นี่มีวอดในลูกเปล่า แต่ไม่มีปลา โอ้ นี่เลนโอไปดังเพี้ยวเลยครับเดี๋ยวนี้ อย่าไปยอกกันเลยนี่เดี๋ยวให้แลบ ยิก เมื่อกี้กดพิษนะครับไปกดหยุดคลิปอันนี้ก็จะมีไข่ด้วยนะครับนี่ สวยงามมากครับ ไปดังเพี้ยวเลยครับตรงนั้น นี่ลง ดักเลยตรงนี้นี่โดดมาแล้วครับทวงแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะโอ้โหยับเยินเลยครับตัวนี้ ไม่ต้องแล่มากครับวันนี้ เดินแล้วว่าตั้งดาข้างนึกน่าจะเป็นไปได้ครับลูกเปล่าเราก็ดักตั้งไว้ไล่จุดเหมือนกันนะครับ มาเลยตรงนี้แล้ว ฮึบ นี่ไม่น่ามี แต่ก็มีวอดอยู่นะครับแต่ว่าปลาไม่รู้ไปไหนแล้ว ขึ้นมาไหม นี่วอด ก็ตั้งให้เหมือนเดิมเดี๋ยวเจ้าของเขาก็กลับมา นี่วอดลาวครับ นี่แดงๆ นี่ครับ เมียเสียมเงิน ตัวใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ได้ปลาเมียใส่ขวดไว้ตัวแล้ว เดี๋ยวลงมาเลย ตรงนี้ครับ นี่ก็มีตัวนะครับนี่ตัวนะครับ น่าจะสีเทาครับ อันนี้ก็เรียบร้อย <laughs> อันนี้ก็เพิ่งเตือนนะครับ ผักไม่ค่อยร้อยสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์จืดชืดสักนิด อันนี้ก็เป็นสีเทานะครับเรียบร้อยมาแล้วครับเรียบร้อย มาลุ้นเกมนะครับเทนไม่เทน ไม่น่าเทนครับ นี่จะเป็นสีเทาอันนี้ก็เก็บไว้นะครับอยู่ในวัดนะครับเมื่อกี้ผมว่าแล้วครับใบไผ่มัน ปองๆมาแป๊กๆกับ อันนี้ก็เลี้ยวๆไปเลยครับเดี๋ยว อันนี้ก็จับใส่ขวดไปก่อนนะครับสีเทา ถึงเดี๋ยว มันจะมีตาค้างอยู่ วอดหนึ่งเลยครับ เราไปดูวัดนี้จะได้ตัวไหม ในปากกาเชตน่าจะไล่วอดอยู่ครับวันนี้ นี่ครับ ลุ่นไปใต้เลยครับ ฮึบ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ โอ้โหเลนออกซะเร็วนะครับนี่ ผมเห็นมันแต่ไกลเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ยังอยู่เลยไม่ครับ ผ่อนแล้วครับที่เดียว สู้เลย นี่ลูกเปล่าที่เราชอบครับ ควับ นี่ได้ตัวเมียมาทวงแล้วในตะกร้าตอนนี้ อันนี้ก็เป็นเมียสีเขียวลาวครับ ไม่เอาครับเดี๋ยวมาเลยใต้ใบไม้นี่นะ เฮ้ยแถวนี้จะมีวอดสักวอด นี่ลงใต้ใบไม้นี่มัน มีแนวโน้ม จะมีวอด นี่ไงครับ มีวอดจริงด้วยครับ ใต้ใบไม้ครับแต่ว่าไม่เจอโพนะครับ เจอแค่เมีย นี่ก็ปล่อยลงไป ค่อยๆโยงค่อยๆโยงครับแถวนี้ ในลูกเปล่านี่มีวอด มาแล้วครับ สวยด้วยครับตัวนี้ นี่เดี๋ยวให้เลยวอดก่อนนะครับเนี่ย ในลูกเปล่าไม่เห็นนะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับที่เงินช่วยด้วย นี่ครับ เห็นไหมครับมัน นี่กับวอดก่อน ถึงมาแลกครับเจ้าของวอดตัวนี้พันมือก็ต้องผ่ารอบแบบคิดว่าห้ามครับอะไรจากเว็บเล็ก เอา นี่ตัวใหญ่ด้วยกับเครื่องน่าจะใหญ่อยู่กับนี่ตะเกียบยาวมากับ วงห้างเลยแดงเลยครับ แต่แมวปันนี้เจ้าปันได้เลยครับ อันนี้เทือกข้าวตากรรมการกับป้าน นี่ก็จะเป็นที่เงินกับนี่ ไม่ค่อยกลางให้ดูเท่าไหร่แต่ตัวนี้ช่วยกับเดี๋ยวเราเก็บได้ขวดเราไปตอนครับ มาตอนครับอันนี้ก็จับใส่ขวดเสร็จเร็วกับเดินมาทาหน้านิดนึง ก็ได้เจอวอดลาวครับ สวยงามมาครับนี่ ลุ่นไปแต่ใต้เลยครับ อันนี้ไม่มีครับแต่ฐานะนี่มีวอดนึงเลยครับ นั่นๆ นั่นครับติดกันเลย อันนี้ก็ไม่โดนนะครับ ดูว่าจะมีปลาโดดออกมากับลูกว่าตกใจทะเลกับนี่แต่ว่ามีวอดลาวกับนี่ นี่ครับมะพร้าวที่เราชอบ ไม่มีนะครับนี่ โอ้ แต่เป็นโลกแล้วนะครับ นี่ นี่มาลาวกับตัว สีเขียว อันนี้ก็ถือว่าสวยงามมากับ จับขึ้นมือง่ายครับเนี่ย นี่ ปลาเล่งดีนะนี่ ไม่ค่อยอยู่นิ่งๆให้ดูง่ายๆครับ นี่ดูแกลกเต็มเลยนี่ เลี้ยงเม็ดข้าวโพดช่วยมาครับตัวนี้ นี่เลยครับ มันก็งามนะครับแต่ว่า ยังงาม ไม่พอที่จะไปท้อครับ ด้านหน้านี่ก็ วอดลาวครับนี่แหละติดๆเลยไหม วันนี้น้ำไม่น่าจะมีปลาครับ น่าจะตกใจไปซะแล้ว ตามคาดครับ โอ้ปลายเกือกฟองน้ำนี่ครับ โอ้ ตัวนี้ก็ช่วยเราแต่ผมเห็นวิ่งอยู่ตาใต้นี่ตัวกันกันเมื่อกี้ ไม่ทันนะครับเลยที่ตัว นี่ครับเลยครับ คงไม่โฟกัสแล้วนี่ครับอุ้ยยางามดิกๆเลยครับแมวแบบโยนรอบเลยครับ ยองไปแล้ว กระป๋องกระแปง อันนี้มีวอดเหมือนกันนะครับด้านใน เรียบร้อยครับตวง ตัวนี้เห็นเว็บแหลกกับน่าจะแก้มแทนครับ เว็บแหลกแต่เห็นแก้มแทนกับเว็บต่อไปไม่รู้ว่าแทนไหมครับ มาชมกันครับโอ้ ขอเคลียร์บางทีก่อนครับตัวนี้แต่ผมคิดว่าช่วยผมจะลีลาตะกี้ครับ ให้กดแล่ได้รุ่นไปพลาง โอ้ เฮ้ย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  ใช่เปล่าโอ้โหมันอ้วนมันหนีวะ <laughs> นี่ได้เลยได้เลย <laughs> แกมคีดนะครับนี่ไม่ใช่แกมเทนดิ ชาติ แต่ว่าเกล็ดเคลือบสวยตัวแน่แน่แน่นเปรี้ยเลยครับน้ำตัว นี่ก็อยู่ในตู้จะช่วยงามมาครับ แมวปล่อยแล้ว เอาเฉพาะตัวที่ช่วยงามๆจริงๆครับ ไม่งามก็ไม่เดี๋ยวไปไหนครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ ทักมา ได้เหมือนเดิมนะครับ ชื่อเฟซชื่อเดียวกับชื่อ YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาเมียพี่อันนี้เต้นอยู่ ดูว่าจะเดินต่อในพักเชษนี้สักน้อยอ่ะ นี่มาถึงก็ วอดเลย เดี๋ยวเราเดินในป่าพักเชษนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเดินแล่วอดครับ อันนี้ต้องค่อยๆโยง เพื่อไม่ให้ ปลาตกใจนะครับ ถึงกับกวาดสายตาแล่ให้บริเวณรอบๆนะครับ ที่ต้องกวาดรอบๆที่ต้องกวาดสายตาแล่รอบๆนะครับไม่ใช่เราดูวอดนะครับ เราดูงู <laughs> นี่ ในป่าไผ่นี่ตัวครับ เราต้องเล้งเบาๆย่องเบาๆครับ เราไม่ใช่ตัววอดนะครับ นี่ ปลายไผ่ครับ ไปแล้วแย่งไปแล้วตะกร้า ไอ้ยา โอ้โหตัวนี้ มาแล้วกับปลาเอกกับปลาเอกกับปลาเอกแล้วลาวครับตัวนี้ นี่แหละวอดยังติดอยู่เลยครับนี่ มาเล่นโอ้ยจ้าชายน้ำเย้าอะไรแบบนี้ครับ โอ้โหนี่แหละเอาเองครับ ดูเอาเองครับดูเอาเอง คอมันเคลือบได้ใจครับ คอมันเคลือบได้ใจแต่แก้มมันไม่ถึงกับ แก้มมันก็แทนนั่นแหละแทนนะ ชายน้ำยาวมากับตัวนี้ นี่เอาไปทำพอได้กับตัวนี้ นี่เลยเกิดอะไรเกิด ไปไหนล่ะ ทราบว่าโดดอ๋อยังอยู่นะครับต้องว่าโดดทุ่งจากตะกร้าแต่เนี่ย นี่มาเลยตัวนี้ โอ้โหยังงามงามอะไรแบบนี้ครับโอ้โหงามปลาล่ำปลาเหลือครับงามอีหลีงามอย่างแรงงามจังหูครับนี่ก็ไม่รู้งามมันเบือบนี่ไอ้จ้ะ ด้านหน้าก็มีวอดเลยนะครับเดี๋ยว แต่สิ่งที่ว่าผมตามมาผมอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คือเท่าเกมเถนข้อเคลือบนะครับปีนี้เจอแค่2ตัวนะครับ ผมว่ามันน้อยมาก แต่จริงเท่าเกมเถนข้อเคลือบเนี่ยสีแบบเคลือบแบบเนี้ยครับแต่ว่ามันจะเป็นสีเทาผมว่ามันน่าจะมากกว่านี้ ถึงกับสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือสีหนักเลยนะครับสีหนักผมปล่อยไปเยอะมากครับ ทีแรก แต่ทำไมไม่เจอเลยนะครับตั้งแต่เรามาจับ ทั้งที่มันน่าจะเยอะ ที่สุดนะครับเพราะว่าเราปล่อยไป ทั้งผู้ทั้งเมียก็โอ้โหเกือบ100ตัวครับจุดนั้น แรกๆก็จับได้อยู่นะครับแต่ว่า ผมมาช่วงหลังๆนี่ครับช่วงที่เราเว้นช่วงไปหลุดโลกเขาไม่เจอเลยนะครับสีหนัก มาเป็นสีเขียวสีน้ำเงินก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ปลาแก้มแทนก็ยังเยอะนะครับปีนี้ นี่ตายก่อไผ่นู่น ลงยองไงเลยหานะ นี่วดไงนี่อย่างปลาไม้ไม่รู้กับ วานไปก่อนครับ ซูนกับว่างอีโมครับ อันนี้น่าเจอสักวอดเลยนะครับเดี๋ยวเท่านี้ อันนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับสีหนักว่ามันหายไปได้หมดนะครับ หรือว่ามันอาจจะพัด มันอาจจะอยู่ในธรรมชาติไม่ได้อาจจะโทกแมงโทกกบโทกเคียดโทกอะไรกินไม่เม็ดแล้วนะครับ อาจจะซ่อนตัวปลางตัวไม่ดี ก็เป็นไม่ได้ก็เป็นไปได้หรือว่าสีทองแดงมันไม่ได้ผสมกันเองนะครับแต่ว่าไปผสมกับสีอื่นก็เลยเกิดมาเป็นปลา ใต้ เขี้ยวตองนะครับเขี้ยวใบตองมีนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เราจะให้ดู นี่ช้อนนิ่มๆครับ นี่แหละครับมีมาแล่นออกมาหนังเพี้ยวเลยครับช็อตนี้ นี่ช็อตประจำปีแล้วครับ เขาชอบจริงนะครับลูกพร้าวลูกนี้ไม่ค่อยพลาดนะครับส่วนมาก นี่มันจะลอยตุ้มป่องตุ้มป่องอย่างนั้นครับ แต่ว่าแก้มแถนไม้แต่เล่ๆแล้วสมบูรณ์ครบถ้วนเอ้ยยะพี่น้องเฮ้ ผมเห็นแล้วครับแต่ว่าไม่รู้ใครเห็นมันผมมั่ง ตัวนี้กับป้านลาวกับมาต้านครับ จัดจีนพี่เน้นบุญเดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ผมดีลาตะกี้แล้วตัวไหนตัวช่วยๆให้เขาลุ่นตามมาให้เขาได้ยัดมันก่อนครับ ใช้มันจับแช่ปะนี่วะทีลีล่าเลยนักเลง มาเลยมาเลยมาเลยแต่ผมว่าตาไม่กวาด เดี๋ยว เอาชูนอ๋อจะยอกเล่นครับไม่ปลายังอยู่ในตะกร้าครับเมื่อกี้ผมจับลม ฮึบฮึบแข้งแข้งลกแข้งลกคนตาได้อยู่นะ นี่ครับ งาม งามดิกๆแล้วครับ แหกไม้ครับเดี๋ยว ไม่แหกไม่เลยครับตัวนี้ไอ้เล่เว็บนั่นพอครับเดี๋ยว ปีนี้เราไม่ได้ทำคลิปรีวิวปลาในตู้เลย เดี๋ยวพอว่า <laughs> ขึ้นมาใต้รูปค่ายขึ้นมาใต้รูปค่ายหมด เดี๋ยว จุดนี้ถ้าใครอีเสือก็ลองรอส่ง ลองดึงเวลาสักวันครับเดี๋ยวเรา เอาไปทำคลิปรีวิวปลาในตู้มั้งครับไม่มีใครเห็นปลาเราที่ขึ้นในตู้เลย ช่วงนี้ ให้มันเดินได้เรื่อยๆครับวันนี้ถ้าวอดเยอะเดินเลยวอดพ่อแบบเนี้ย เดินไปตั้งทางนู้นอะ เราอย่ายกไม่ตั้งเพแล้วเราเวียนเป็นโซนพ่อคือตัวไหน อยู่ในเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวต่อก็คือจะทำวอดให้เราเห็นอยู่ฐานะครับแต่ก็ไม่ไปไหนครับเราจะจับติด ไม่รู้ว่าได้ไปเที่ยวไหนนะครับภาคเหนือภาคใต้ ภาคอีสาน แต่มาเลนี่ไม่เอาแล้วครับไม่ส่งแล้วครับราคาดีจริงนะครับสั่งเยอะจริงแต่ว่าอย่าแรงกับเนื้อครับ กูเกิลทำงานนักมากับแรงกับมาเลย ถึงแรงไม่เอ้ยเป็นวันจัดว่างอีได้โอน ว่างเหี่ยวมั่งแมวมั่งมั่งตามมากับตามอย่างแรงเลยถึงเราแรงก็ไม่ใจโลเรื่องอย่าแต่ไปแปลภาษาอะไรเขา ถึงบอกตามเหลียวไม่เอาแล้ว ผมเหนื่อยกับนี่โลกามาเลยทักมาในติ๊กต็อกเต็มมาครับผมยอมเลยครับผมแมวเลยผมใกล้คนไทยวะ นี่ใต้บัวนี่ยังบอดแล้วนะ นี่น่าจะมีตัว ไม่มีนี่วะ ไม่มีนะครับอันนี้ นี่ก็เอาแต่ลูกค้าไทยพ่อลูก แลูกตองบัดเล่าใครเฉพาะในไทยก็พอแล้วครับ <laughs> จริงผมก็อยากโกอินเตอร์นะแต่ว่าบางทีผมเหนื่อยกับงานผมเองก็มันเยอะแล้วกัน ตั้งแต่มาเล่นอยู่กับโบมาเลยครับผมถามตามมากจริงกันต้องตอบละเอียดเลยครับโบนี้ คุยกันนานมาครับว่างยีได้เสือตกลงปลงใจกันว่างยีค่ายเลยก็ต้องไปติดต่อชิปปิ้งเราเดี๋ยวสร้างกลุ่มเดี๋ยวเล่งถึงรอโอน ถึงว่างเขาอีเป็นเบี้ยเราก็โอ้ย นี่มีวอดเลยครับตานะ จับสะกอนครับทีนี้เพื่อเขาไม่วิ่งดิ ไปซะแล้วกันครับ ก็ยังไม่ได้ อันนี้ไม่มีวอดนะครับจับดมๆมั้ง ควับอ๋อนึกว่าติด วอดก็ถือว่าไม่ชุ่มนะครับปีนี้ แต่ปีนี้ดีนะครับมันไม่มีโบซ่าลายอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ที่เงียบๆนี่ก็คือกวน สายตาเหลววอดอยู่ครับ จับงมๆดมๆไหมครับ ตัวเดียวเต้า ไม่น่าจะมีอะไรผมว่าเราต้องเดินตัดในนู่นนะ ผมว่าเว้นช่วงในเป็นเขต เซฟโซนนะครับให้ปลาได้ขยายพันธุ์ ในนู่นให้เขาดูสึกปลอดภัยนะพอได้อยู่ในนั้นก็อย่างดีครับ เฮ้ย ว่าเลยวอดงามๆไปสักหน่อยเลย ไม่มีเลยครับ เดี๋ยวเช็คแรกก่อน ไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่เห็นปันนี้ครับผมปิดคลิปเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ดีไม่สวยมาก นี่ถ้ามาดักตกเปล่าตั้งไว้ตามว่างนี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเห็นไหมอย่างนู้น ไอ้ตัวนั้นเลยครับแต่ว่าผมว่ากวนสายตาเลยดี ไม่ใช่แลกเกรงอะไรนะตะกัวนะ เห็นไหมงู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  ไม่ใช่งูนะครับคนตายเราหูหู <laughs> นี่แหละ อันนี้เขาก็ไม่รู้มันรู้ตัวแล้วไหม นะก็หลายๆ อันนี้ก็จะเป็นงู ลายโซ่ครับไม่มีพิษนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ชอบอะ ถอยครับ ย่างสามขุม งั้นวันนี้ผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ ชื่อเฟซชื่อเดียว ชื่อยูทูบนะครับ เป็นคนหล่อๆ ถือถ้วยรางวัลอยู่สองลูกนะครับ เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็คือกดทักมาได้เลยครับ ใครชอบแบบไหนให้ดีก็แคปรูปมาครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาที่มีอยู่จริงๆ ถ่ายรูปส่งไปเลย ชอบตกลงราคากันได้ก็โอเค ทั้งสองฝ่ายก็ค่อยซื้อขายครับ วันนี้ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับ อันนี้ก็เจอกันใหม่สักวันหน้าครับ 2-3 วันเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปแล้ว อันนี้ก็คัดมาหน่อยนะครับ รอบนี้ครับ แต่ว่าคุณภาพ 100%